เดี๋ยวเราจะใส่ตัวกระปุกน้ำมัน 2T เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อเช็คว่าปั๊มน้ำมัน 2T มีปัญหาหรือเปล่านะครับแล้วก็เช็คคาบูครับ ว่าใส่เข้าไปแล้วสตาร์ทติดเดินเบาได้ปกติหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ใช้ทากาวไปก่อนนะครับ เราก็จะใส่คาร์บูเรเตอร์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเราจะยังไม่ใส่ตัวสายน้ำมัน 2T นี้ไปนะครับ เราสตาร์ทติดเร่งสักนิดแล้วดูว่าน้ำมันมันจะไหลออกมาตรงนี้หรือเปล่านะครับ น้ำมัน 2T ที่จะป้อนเข้าคาร์บูเรเตอร์ตรงรูนี้นะครับ ตัวสายน้ำมัน 2T ผมจะปล่อยลงด้านล่างตรงนี้นะครับอาจจะมองยากหน่อย ดูว่ามันจะไหลมาหรือเปล่านะ ปั๊มน้ำมัน 2 ทีก็จบปัญหาไปนะครับ เดินเบาก็พอมีหยดๆบ้างนะครับเร่งเครื่องก็มีการไหลมาบ้างนะครับ ตรงนี้ เพราะถ้าเราใส่เข้าไปในคาบูแล้วเราจะมองไม่เห็นนะว่ามันน้ำมันมันปั๊มออกมาจากตัวปั๊ม 2 ทีหรือเปล่านะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะมันอยู่ตรงนั้นผมปล่อยสายออกมาจากตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะใส่สายเข้าคาบูเหมือนเดิมนะครับ สรุปก็ปั๊ม2ทีก็ไม่ได้มีปัญหานะครับที่อาบๆนี่ก็คือตรงสายตรงนั้นที่มันรั่วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนสายหรือไม่ก็หาวิธีไม่ให้มันรั่วนะครับ สายดูดน้ำมันตัวเก่านะครับ ที่จะต่อกับตรงคอที่จะเข้าคอรีดนะครับ ก็จะต่อไว้เหมือนเดิมนะครับ หรือถ้าไม่ต่อก็ต้องหาอะไรอุดไว้นะครับ เบื้องต้นก็สตาร์ทติดนะครับ แต่เดินเบาไม่ได้เดี๋ยวดูนะครับ เสียงดังมากครับไม่ได้ใส่ท่อ เช็คอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางหน้ายางหลังก่อนนะครับซื้อมาแล้ว เพื่ออยากไปทดสอบขี่ดูสักนิดนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนยางหน้ายางหลังเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ท่อไอเสียนะครับ เรา มาสตาร์ทดูกันครับ ก็สตาร์ทได้เดินเบาได้แต่บิดคันเร่งก็ยังไม่ขึ้นนะฮะบิดแล้วก็ดับ